ผู้ชายในวัย50ปีขึ้นไปกว่าครึ่งหนึ่งต้องประสบกับปัญหาต่อมลูกหมากโตเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะทําให้มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนตามมาอาการของต่อมลูกหมากโตที่พบบ่อย 1. ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน 2. ปัสปะสาวะเล็ดไหลช้า 3. ไม่สุดไม่พุ่ง 4. กระปริดกระปรอย 5. ต้องยืนรอนานต้องเบ่ง 6. กลั้นปัสสาวะไม่อยู่เข้าห้องน้ำบ่อยต่อมลูกหมากโตมีสามระยะระยะหนึ่งไม่มีอาการระยะที่ 2, ะสองปัสสาวะบ่อยขึ้นระยะที่ 3, ะสามปัสสาวะช้าลงในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งก็เรียกว่าไฟแ์อลฟา ดีนักเตะไทมีไทวันไทยทูนะครับไทยทูก็จะมาบล็อกทําให้ต่อม,มลูกหมากเนี่ยขยายตัวโตวขึ้นเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทาให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ก็ทําให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปป,ปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทําอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เราทุกวันนี้เรามีสารสก,กัดจากสมุนไพรที่สามารถจย้งตัวนี้ในผลอย่างชักเกดเจนมาก นะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนซึ่งมีสก,กัดมาได้จากพืหชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศฟักข้าวแตงโมในสารของเรอเ,เนี่ยเรามีการสก,กัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุมันตัวเช่นซิงค์วิตามินดีช่วยทําให้ตอมลูกหมากก็งเราเนี่ยมันเลือดม,มานปกติปัสสาวรเราเนี่ก็จะมากขึ้นแล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมทูีซิงค์ของเราก็าไปภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับตอมลูกหมากของเราเลือดเลือดเรื่มดีขึ้น เราก็จะสี่สะดวกยิง่งขึ้นนะครับนับ่นสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมประสานกันจนกลายเป็นโทเวซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการ e ันต e ีโปรดักต์อีกหนึ่งโปรดักต์ครับ